Kick.
สวัสดีครับ สมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทาง หวยฮานอย งวดประจำวันที่ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ สูตรสองตัวตรงนะครับ ไปกับ บนล่างนะครับ มาดูที่นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษ ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับ นอยพิเศษก็จะมี หนึ่งสอง สองหนึ่ง หกห้า ห้าหก เด่นพิเศษนะครับ เด่นหนึ่ง วิ่งหก โดยปกติ สองศูนย์ ศูนย์สอง หนึ่งหก สองหนึ่ง ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ ของปกตินะครับ เลขเด่น เลขวิ่ง เด่นสองวิ่งศูนย์นะครับ วี ไอ พี สี่สาม สามสี่ ศูนย์สาม สามศูนย์ วี ไอ พี เลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เด่นสี่วิ่งสาม ประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้หลือ เอาตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละหน่อยนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ